ค่ะ
ไหนลองดูหน่อยซิว่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมอะไรเอ่ย
วันนี้มาเข้าร่วมขบวน Pride Month นะคะของพี่วินที่จะเป็นคอนเซปต์เป็นดอกไม้เป็นแบบแสดงถึงความ fearless fearless lover แล้วก็แบบว่าแทนตัวแทนผู้หญิงทุกคน
ครับ ครับ
ในแคมเปญใช่ค่ะ
ครับ แล้วมีความรู้สึก ประทับใจหรืออะไรในบทกลอนของพี่วินบ้าง
คือตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่รู้จักผลงานอ่ะก็คือรู้สึกแบบ
ในเพจ
เวลาวันไหนที่ มีปัญหากับจิตใจอ่ะก็แค่ไปอ่านผลงานของพี่วินอ่ะก็แค่รู้สึกว่าแบบเออเยียวยาขึ้นเยอะเลย รู้สึกว่าตัวหนังสือของเขามันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือแต่ว่ามันทำให้เราอะรักตัวเองมากขึ้น แบบการเจอเขาอะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันจะมีคนที่ ยังเข้าใจเราอยู่ในวันที่เราไม่เข้าใจตัวเอง
อืม แบบ แบบว่าทำให้เราแบบ ตก รู้สึกว่าแบบมันเหมือนได้ซึมซับ
ใช
ใช่ไหมฮะได้ซึมซับแล้วก็
่
แบบว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่มันแบบ ฮีลจิตใจเรามากเลย แล้วก็มันทำให้เราอะแข็งแกร่งขึ้นจริงๆจากข้างใน
อื
แบบว่าตัวหนังสือของเขาอะไม่ใช่แค่ตัวหนังสือแต่เป็นมากกว่าตัวหนังสือ
ม อ๋อ ไหนลองดูวันนี้สิไหนจะดูป้ายวันนี้ครับ
อันนี้ใช่ไหม
วันนี้เขียนเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คิดว่าผู้หญิงทุกคนก็น่าจะแบบ เคยคิดแบบนี้เหมือนกันแบบเออเราอ่ะก็ชอบเล่นฟิลเตอร์ IG อย่างนี้ใช่ไหมเราก็รู้ว่าแบบว่าเอ้ยฟิลเตอร์อันนี้เราใช้แล้วเราน่ารักอะไรแบบนี้นะแบบเราก็เลือกสิ่งที่แบบดีให้กับตัวเองเพื่อแบบเวลาเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราจะได้รู้สึกว่าเออเราชอบตัวเองแต่แบบในชีวิตจริงอ่ะ บางทีเราก็ เลือกคนที่เข้ากันกับชีวิตอะไม่เหมือนกับเลือกฟิลเตอร์ IG ที่มันเหมาะกับเรา
อ๋อครับ
ใช่ มันก็แบบยากนิดนึงที่จะเจอแบบว่า คนที่เหมือนกับฟิลเตอร์ อันโปรดของเราที่เราชอบตัวเองจริงๆใช่
อ๋อ โอ้ฮะ วันนี้โอเคฝากบอกแฟนๆให้ติดตาม
ค่ะอันนี้ก็
ยังไงครับ ยังไง
ติดตามผลงานของพี่วินด้วยนะคะอันนี้แล้วก็วันนี้มาประเดิม
พี่วิน
Pride Month Parade ของพี่วินติดตามแคมเปญของพี่วินด้วยนะคะ
<laughs> ครับ โอเคครับคุณวิน